วัดในหุบเขาเงียบสงบมีพระอยู่เพียงไม่กี่รูป หนึ่งในนั้นคือพระภัทรผู้เคร่งขรึมชาวบ้านต่างเคารพศรัทธา เพราะท่านพูดน้อยปฏิบัติดีและมักช่วยเหลือชาวบ้านอย่างสม่ำเสมอ แต่ไม่มีใครรู้ว่าหลังจีวรอันสงบสง่านั้นซ่อนบางอย่างไว้ พระภัทรแอบมีสัมพันธ์กับหญิงสาวคนหนึ่งชื่อ มีนา ลูกสาวแม่ค้าขายขนมในตลาด พวกเขาแอบพบกันในป่าหลังวัดลับๆล่อๆมาหลายเดือน วันหนึ่งมีนามากระซิบว่าเธอตั้งท้องและเริ่มกดดันให้พระภัทรสึกไปอยู่กินกัน เพราะเธอไม่อยากทนเป็นเมียเงาอีกต่อไป พระภัทรตกใจและเริ่มหวาดกลัว ถ้าคนรู้เรื่องนี้ชื่อเสียงของเขาจะป่นปี้ ไม่กี่วันถัดมามีนาหายตัวไป ชาวบ้านคิดว่าเธอหนีออกจากหมู่บ้าน บ้างก็ว่าไปอยู่กับชายอื่น แต่แม่ของมีนากลับไม่เชื่อ ลูกสาวเธอเป็นคนเรียบร้อย ไม่เคยหายไปแบบนี้มาก่อน คืนหนึ่งลมแรงพัดกระหน่ำพระภัทรเดินกลับกุฏิหลังสวดมนต์เพลินจนดึก ระหว่างทาง เขาเห็นเงาคนแก่นั่งอยู่ใต้ต้นไทรข้างโบสถ์ หญิงชราผมขาวนั่งนิ่งไม่ไหวติง พระภัทรเอ่ยถามว่ายายมานั่งทำอะไรตอนดึก หญิงชราไม่ตอบนั่งก้มหน้าอยู่นานแล้วพูดเสียงแผ่วเบาว่า เด็กคนนั้นร้องไห้ทุกคืน เธอยังไม่ไปไหน พระภัทรขมวดคิ้วถามกลับว่า เด็กไหน หญิงชราเงยหน้าขึ้นช้าๆ เผยให้เห็นใบหน้าเหี่ยวย่นแต่ดวงตาคมกริบ เด็กที่มึงฆ่าเพราะกลัวเสียผ้าเหลือง พระภัทรตัวแข็งทื่อ ท่านพยายามสวดมนต์แต่เสียงของหญิงชราแทรกเข้ามาเรื่อยๆ มึงฝังเธอไว้หลังศาลาใต้แผ่นไม้เก่าใช่ไหม กูเห็นตอนมึงลากศพ กูตายมานานแล้วแต่กูยังวงเวียนอยู่ที่วัดนี้ และคืนนั้นกูเห็นหมดทุกอย่าง เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัวพระภัทรเหมือนมีร้อยเสียงเรียกชื่อมีนา เขาทนไม่ไหวกรีดร้องวิ่งหนีกลับกุฏิพร่ำเพ้อจนพระรูปอื่นต้องเข้ามาช่วย รุ่งเช้าชาวบ้านและตำรวจมาที่วัดหลังได้รับแจ้งจากพระรูปหนึ่ง เมื่อค้นหลังศาลาตามคำบอกก็พบร่างของมีนาถูกฝังไว้ตื้นๆใต้พื้นไม้เก่า พระภัทรถูกจับสึกและดำเนินคดีตามกฎหมาย แต่หลังจากนั้นทุกคืนวันพระ ชาวบ้านยังได้ยินเสียงหญิงแก่สวดมนต์วงเวียนอยู่ใต้ต้นไทร ทั้งที่ไม่มีใครเคยเห็น ยาย คนนั้นในวัดมาก่อนเลย